ตายแล้วมานั่งทำคลิปอยู่
เขาให้ทำมันละ10 คลิปเหรอไม่ได้จะคลิป2 วันหรอก3 วัน
เออ
จอดรถก็ง่วง หลับตื่นลุกก็ไป
แกขับรถไป
ง่ายมาคนเดียว
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
นี่มาเด็ก
ตัวไหนวะตัวนี้ปะ
กระขึ้นกระดกขึ้น อีกกระดกขึ้นเฉยๆเดี๋ยวสิจะขึ้นไปไหนกระดกเฉยๆ เอาลงเลย เดี๋ยวพอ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  เดี๋ยวเด้อ
เกิดบ่ คืออะไรอ่ะ
นี่มาเด็ก
โอ้ยตาม
เออ ก่อน
จะให้ทำยังไงนี่
เดี๋ยวดิดู เอาเก้ขึ้นมายัง
2 วันเราไม่ได้ทำคลิปเลย เขาหักเงินหมดแล้วนี่ ดันไหม
เดี๋ยวเราดันให้ขึ้นเลย
ใจดี
ฮะ
ดันใจนี่ไหม
ใช่เอาขึ้นทั้งหมดอ่ะเอาขึ้นทั้งตัวเลยอ่ะ
มา
เอา จบแล้ว
เนี่ย พิมพ์พิพาย ไป ไม่ได้ ไงต่อ
ดันขึ้น
เอาอะไรนี่ล่ะ ดันร้อนหรือว่าดันพิมพ์พิพาย ไป ไม่ได้ ไงต่อ
ดันขึ้น
เอาอะไรนี่ล่ะ ดันร้อนหรือว่าดัน
ฮะ
ดันแต่นี่ไหม
ใช่เอาขึ้นทั้งหมดอ่ะเอาขึ้นทั้งตัวเลย
อ่ะ
ฮะ ฮะ
ก็ทุกอย่างอ่ะในประเทศไทยแหละเขาจ้าง
โอ้อัดคลิปเหรอ ฮะอัดคลิปด้วยเหรอ
ทำทุกอย่างให้ได้ตังค์
เอาลงเลย เดี๋ยวพอ เดี๋ยวเด้อ
เกิดบ่
โอ้อัดคลิปเหรอ ฮะอัดคลิปด้วยเหรอ
ทำทุกอย่างให้ได้ตังค์ ไม่เห็นเลย คืออะไรอ่ะ
เออ
จอดรถก็ง่วง หลับดูขึ้นก็ไป
แกขับรถไป
2 วันเราไม่ได้ทำคลิปเลย เขาหักเงินหมดแล้วนี่ จะให้ทำยังไงนี่
เดี๋ยวดิดู โอเคขึ้นมา ดูได้ดู ดัน ดันดันเข้านะยายดัน
ดันดันไม่ใช่เดี๋ยวถามก่อน ว่ายจะแตก
พอ
ตัวไหนวะตัวนี้ปะ
กระดกขึ้นกระดกขึ้น อีกกระดกขึ้นเฉยๆเดี๋ยวสิจะขึ้นไปไหนกระดกเฉยๆ
เขาให้ทำมันละ10 คลิป ไม่ได้จะคลิป2 วันหรอก3 วัน
ฮะ
มันไปใช่ไหม
ใช่เอาขึ้นทั้งหมดอ่ะเอาขึ้นทั้งตัวเลย
อ่ะ
โดนเขาหลอกเอาเงินด้วย
หลอกอะไรนี่เราทำคลิปเดียว
นะเห็นเมื่อเช้าโอนตังค์ให้เขาโดนเขาหลอกว่า จบเลย
เนี่ยดันไปนี่ก่อน
แมนแล้วแต่ตัวเครื่อง
อันนี้ไม่ต้องดัน
บอกเป็นหลอกๆเนี่ย
เอ๊ะยังไงหรอ
เอาเด้อ
เดี๋ยว
ฮะ
ดันไปใช่ไหม
ใช่เอาขึ้นทั้งหมดอ่ะเอาขึ้นทั้งตัวเลย
อ่ะ
ฮะ
ดันไปใช่ไหม
ใช่เอาขึ้นทั้งหมดอ่ะเอาขึ้นทั้งตัวเลย
อ่ะ
โอ้อัดคลิปเหรอ ฮะอัดคลิปเลยเหรอ
ทำทุกอย่างให้ได้ตังค์
โฆษณา
ก็ทุกอย่างอ่ะในประเทศไทยเนี่ยเขาจ้าง แขนยังปวดอยู่เลยนะแขน วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีเลยเหรอ
โอมี
เฟซบุ๊กเหรอ เฟซบุ๊ก TikTok กำลังจะเล่นอยู่ยังไม่มีเพื่อน ทำงานน้อง
ฮะ
ทำงานหาตังค์เพื่อนน้อง
แล้วก็เอาตังค์ไปให้เขา
ตายแล้วมานั่งทำคลิปอยู่ เขาให้ทำมันละ10 คลิป ไม่ได้จะคลิป2 วันหรอก3 วัน
โดนเขาหลอกเอาเงินด้วย
หลอกอะไรนี่เราทำคลิปเดียว
นะเห็นเมื่อเช้าโอนตังค์ให้เขาโดนเขาหลอกว่า
ลิฟต์อยู่นู่น
ไปกดแม่
ไปไม่ถึง เดี๋ยว
เดินอ้อมไปซิดันอยู่นี่ โอ้ยเดินอ้อมแม่
พิมพ์ที่พาย ไล่ขายหมด ไม่ได้ ไงต่อ
ดันขึ้น
เอาลายนี่เหรอ ดันร้อนหรือว่าดันตรงนี้2 วันเราไม่ได้ทำคลิปเลย เขาหา